สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้เลิกงานแล้วพามาเข้าป่าจ้ะ แวะป่าข้างทาง มันสิเป็นสวนจ้ะ บางคนย่างเล่น แวะมาเบิ่งเห็ดดำ ข้อยเก็บเห็ดดำแล้วบ่ฮู้ว่าออกบ่จ้ะ ดูสิคะ แต่กี้มันออกหลายๆ เด้ เพิ่นตัดหญ้ามันจ้ะ เพิ่นตัดหญ้ามันเลยบ่มี อุ้ย เห็ดเขามีอยู่เด้อจ้า เห็ดข้าวมีอยู่นะคะ นี่จ้ะ เห็ดเขา อุ้ย มีหลายดอกอยู่เด้นี่ นี่ค่ะ มีหลายดอกอยู่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ มีหลายดอกอยู่เด้อ นี่ นี่ นี่จ้ะ มีหลายดอกอยู่จ้ะ คันมันเก็บก็สิได้แกงหน่อยหนึ่งอยู่จ้ะ สาว Jamriang บ่เก็บดอกค่ะ เพราะว่าคร้านเฮ็ดกิน ตอนนี้เริ่มสิงดๆ ข้าวแลงจ้ะ เพราะว่าข้อยอ้วนคัก โอ้ บ่เหลียวไปเบิ่งมันดอก เสียดาย เสียดาย พุ้นจ้ะ มันสิเป็นธารน้ำ มันสิเป็นหม่องคนย่างเล่น มันสิเป็นอันฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนำจ้ะ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี บรรยากาศอยู่นี่โรแมนติกแท้เด้จ้ะ อยู่เยอรมันนานี่ ข้อยมักช่วงนี้ล่ะ สวยงาม อากาศดี ปู๊นถนนใหญ่ปู๊นละ ทางข้อยไปเฮ็ดงานทางปู๊นละจ้ะ เดินไป ว่าสิพาหมู่เจ้ามาเบิ่งท้องร่องน้ำ ข้อยสิย่างฮอดบ่ ข้อยเป็นทรงสิเมื่อยๆ เลิกงานมาแล้วเมื่อยจ้ะ เฮ็ดงานก็บ่หลายชั่วโมงเด้ 2 ชั่วโมงจ้ะ งานบ้าน งานบ้าน 2 ชั่วโมง 30 ยูโร โอ้ ข้อยบ่ได้ใส่รองเท้าอันนั้นมาจ้ะ อันรองเท้าข้อยเปียก ถุงเท้าข้อยเปียก นี่จ้ะ หนองน้ำ หนองน้ำยามนั้นเขียดหลายหลายเด้อจ้ะ ยามมันวางไข่แล้วบัดนี้แหม นั่งตาเหลี่ยมยาบๆ อยู่ มีแต่เขียดอีโม่ มีแต่กบ แต่ว่าหนังมันเป็นตาย้าน ตาย้าน หนังมันคือขี้คันคากนี่ แต่ว่าบ่แม่นขี้คันคากเด้อจ้ะ มันเป็นกบ กบฝรั่งเนาะ มันโตใหญ่ มันมีขน มันมีตุ่มตะปุตะปะ เบิ่งดูจ้ะ ใบไม้เปลี่ยนสี ข้อยบ่เห็นกล้องเด้อจ้ะ เพราะว่า <laughs> แดดส่องตาข้อยหนึ่ง ข้อยบ่ใส่แว่นตาเนาะ บ่เห็นหงจ้า เห็นก็อยากเอามาฝากเพื่อนๆ ซื่อๆ นี่แหละจ้า สวยงามตามท้องเรื่อง นี่แหละก็ชีวิตคนเมืองนอก คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า บางทีก็ลำบากลำบากเลยจ้ะ เมื่อย คึดฮอดบ้านก็บ่ได้เมือ โควิด เวลามีปัญหาก็จักสิไปปรึกษาไผ โตผู้เดียวล้วนๆ จ้ะ อยู่ต่างประเทศ จ้ะ เอามาฝากกันนะจ้า แค่นี้ล่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมสาว Jamriang กระถินพลัดถินเด้อค่ะ ช่วงนี้กำลังยุ่งๆ อยู่ ก็พยายามเข้าไปหาเพื่อนๆ ทุกคนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ